ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mister Alone วันนี้เราก็พบกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสุ่มตู้กาชาครบรอบ หก ปีนะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะครับใน part ที่หนึ่งนะครับ โดยในการสุ่ม part ที่หนึ่งนะครับ step แรกก็จะเสีย สามสิบ ผลสายรุ้งนะครับ step ที่สองก็การันตีตัวละครใหม่หนึ่งตัวนะครับนามิหรือเบสนะครับตัวละครสี่ดาว ในการสุ่มครั้งที่สามนะครับ ก็จะการันตีใบแดงใบที่สิบเอ็ดนะครับครั้งที่สี่ก็จะเสียหนึ่งผลนะครับสายรุ้ง ครั้งที่ห้านะครับ จะการันตีนะครับตัว rare หนึ่งตัวนะครับ ครั้งที่หกก็จะเพิ่ม rate ออกใบแดงนะครับใบสุดท้ายนะครับ ครั้งที่เจ็ดก็จะเพิ่ม rate ออกใบแดงหกเท่านะครับทุกใบนะครับ ส่วนครั้งที่ยี่สิบห้านะครับ จะการันตีตัวละครลูฟี่ and ซันจิหนึ่งตัวนะครับ โดยวันนี้ผมก็จะสุ่มทั้งหมด สองร้อยสามสิบ ผลนะครับก็จะได้อยู่ที่ประมาณหกครั้งนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มมาเลยดีกว่าครับ ครั้งแรกครับ มาลุ้นกันครับว่า เราจะโชคดีไหมครับสำหรับครั้งแรก อันนี้มีเอฟเฟกต์อยู่นะครับ อาจจะได้ใบแดงอยู่หนึ่งใบ ไปครับ ลูฟี่ครับอ้าวหนึ่งใบครับใบแรกเลยสองใบครับ มาครับใบแดงมาสามใบครับโอ้โห ใบแรกครับชาร์จชาร์จ โอ้โห กิวเตโซโลนะครับตัวนี้ผมมีและร่างสีฟ้านะครับ หกดาว ใบที่สองครับ ใบที่สามลุ้นกันครับชาร์จนานๆครับโอ้โห ลูฟี่เกียร์สี่สีฟ้านะครับ ก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งครับที่ผู้เล่นใหม่ควรจะมีนะครับ ตัวละครดีอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ผมได้มาตัวที่สามแล้ว ใบที่สี่ครับ โคบี้ ใบที่ห้า ใบที่หกครับเรามาลุ้นกันใบที่ สามนะครับใบแดงใบที่สามนะครับ ดูซิว่าเราจะได้ตัวละคร ใหม่ๆบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ก็ขอโอเด้งก็ยังดีนะครับ อิซาเบลโลนะครับสีม่วง ใบที่แปด ฟานเดอร์เดคเคน ใบที่เก้าครับลุ้นกันครับ ชิราโฮชินะครับสีเหลือง ใบที่สิบครับ ฮัมมิงบรูค และใบสุดท้ายครับใบที่สิบเอ็ด โอ้ใบแดงครับ โอ้โหลูฟี่ ตัวที่สี่ของ ไอ ดี ผมละ โห rate ดีอยู่นะครับ rate สามเท่ารอบนี้ ได้ใบแดงมาสี่ใบนะครับแต่ว่า ซ้ำหมดทุกใบนะครับ ครั้งที่สองครับ มีเอฟเฟกต์ครับ ไปครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีใบแดงกี่ใบนะครับ หนึ่งใบครับมาแล้วครับหนึ่งใบ มาใบเดียวนะครับรอบนี้ ใบแรกครับ ลูฟี่นะครับวาโนะล่าห้าดาวนะครับ โทนี่โทนี่ชอปเปอร์ ใบที่สามครับ เจ้าไลโซใบที่สี่ นามินะครับ ร่างเก่านะครับ ใบที่ห้าครับ อีวานคอฟ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ใบที่หกครับลุ้นกันครับ โอ้โหเลลี่สีเหลืองนะครับ ตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับ ใบที่เจ็ด ดูทรงแล้วนะครับผม ไม่น่าจะได้ตัวใหม่นะครับดวงเกลือมากนะครับ รอบนี้ ใบที่สิบ และใบที่สิบเอ็ดครับ นามิ ครั้งที่สามครับ เราจะได้ตัวละครใหม่ๆบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับครั้งที่สาม อันนี้ผม เพิ่มตัวละครใหม่ก่อนนะครับที่ผมยังไม่มีนะครับ เราก็สามารถกดติดดาวได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาไปเก็บ กดดาวในช่องตัวละครนะครับกดตรงนี้ได้เลย มาครับครั้งที่สามครับสองครั้งที่ผ่านมานะครับใบแดงก็ ออกดีอยู่นะครับห้าใบแล้ว แต่ว่าไม่มีตัวละครใหม่เลยนะครับ ครั้งที่สามครับ ไปครับ ลุ้นตัวใหม่นะครับ ใบแดงอ่ามาหนึ่งใบครับ ใบแรกครับ แชงนะครับ ใบที่สองโซโล ใบใบแดงครับ โอ้โหลูฟี่อีกแล้วนะครับ โอ้โหกาจะให้แต่ลูฟี่ผมเลยใช่ไหมครับบันได เล่นผมแล้วครับบันไดลูฟี่ ซ้ำแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ลูฟี่สีฟ้าสามตัว ใบที่หกครับ โอ้โหกิลเตโซโล มาทั้งห้าดาวกับหกดาว สุดยอดไปเลยครับ เฮ้ยใบแดงมาอีกแล้วครับ โอ้โหซ้ำอีกแล้วครับ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วลูฟี่ตัวนี้ โอ้ยอมผมยอมใจบันไดเลยครับ ลูฟี่สีฟ้า สี่ตัวไปแล้วครับ ใบที่เก้า เพคอมนะครับใบที่สิบ และใบที่สิบเอ็ดครับ ใบแดงครับ ขอต้องไม้หน่อยบันได โอ้ซ้ำอีกแล้วครับ นามิแอนโรบิน ลุงมันนี่เป็นอะไรกับผมครับส่งลูฟี่เกียร์สี่สีฟ้า มาให้ผมถึงสี่ตัว ครั้งที่สี่ครับหนึ่งผล ไปครับ เอฟเฟกครับ มีเอฟเฟกอยู่ครับ อ่ามาถึงลูฟี่เกียร์สี่นะครับ หนึ่งสอง นั่นหนึ่งใบครับใบแดง ใบแดงมาหนึ่งใบนะครับรอบนี้ ไม่รู้จะมีแฝงมาหรือเปล่านะครับ X Drake นะครับ ร่างค่อนข้างใหม่นะครับตัวนี้ เพิ่งมากับตู้ไม่นานมานี้นะครับ ใบที่สองครับ ซันจีนะครับ ตัวนี้ก็ support ดีนะครับ ล้างพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใบที่สาม โบอาแฮนค็อกนะครับ ใบที่สี่ครับ ใบแดงครับ ช้านานๆหน่อย ซันจิครับ ร่างสีม่วงนะครับ แต่มาผิดตัวนะครับ ลืมเอาลูฟี่มาครับ ทำไมถึงลืมเอาลูฟี่มาซันจิ ใบที่ห้าครับ ซันจิเหมือนเดิมครับ ใบที่หก เฮอราเคส ใบที่เจ็ด ใบที่แปดครับอ๋อใบแดงแฝงนะครับ หนวดขาวสีฟ้านะครับ ใบที่เก้า ใบที่สิบครับ มิสเตอร์วัน ใบที่สิบเอ็ด ใบทองนะครับ ทาฟาก้ารอ โอ้โห ก็ผ่านไปสี่ครั้งแล้วนะครับ เราก็ยังไม่ได้ตัวละครใหม่ๆนะครับ สำหรับหน้าตู้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอเด้ง โรเจอร์นะครับ ลูฟี่ซัน หรือตัวละครอื่นๆหน้าตู้นะครับ เราก็เหลือการสุ่มกันอีก สองครั้งนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยครับ ครั้งที่ห้า เอาละครับ มีเอฟเฟกต์อยู่ครับ ไปครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ลูฟี่ครับ มาหนึ่งใบ สองใบครับ โอเคครับ ใบแดงมาสองใบนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีตัวละครใหม่หรือเปล่าครับ ขอสักหนึ่งตัวครับ โอเด้งก็ได้นะครับ ไม่เอาลูฟี่สีฟ้าแล้วนะครับ บันได ใบที่สาม ใบที่สี่ครับ ชาร์จ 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 บาร์กี้สีม่วงนะครับ ก็ยังดีครับ ตัวนี้ผมยังไม่มี ใบที่ห้าครับ ใบที่หก เพโรนา ใบที่เจ็ดครับ ใบแดงครับ ขอชาร์จนานๆหน่อย โอ้ วีเวียนรีเบคก้านะครับ ตัวนี้ผมก็ยังไม่มีนะครับ ถือว่าใช้ได้ แต่ว่าไม่ใช่ตัวที่เราต้องการนะครับ ใบที่สิบ และใบที่สิบเอ็ดครับ ใบแดงครับ ขอตัวใหม่หน่อย ชาร์จ เลลี่สีเหลืองอีกแล้วครับ โอ้โห ผมแทบช็อก อะไรกันครับนี่ นี่มีคิดจะให้ตัวใหม่ผมเลยใช่ไหมบันได และครั้งสุดท้ายครับ ขอหน่อยเถอะ บันได เราจะดวงเกลือเกินไปแล้ว มาครับการสุ่มครั้งสุดท้ายนะครับ มาครับ เอฟเฟกต์มาครับ ถึงเกียร์สี่ไหม ถึงครับ มาลุ้นกันครับว่าหนึ่งใบครับ ใบแรกเลย ไม่ต้องลุ้นนานครับ สองใบครับ สองใบครับ ใบแรกครับ มาหน่อย ชาร์จ โอ้โห โบอาแฮนค็อกนะครับ สีเหลืองร่างเก่า ใบที่สองครับ ใบที่สาม บรูค ใบที่สี่ครับ ใบที่ห้า ใบที่หกครับ ใบที่หก ใบที่เจ็ดครับ ชาร์จหน่อย ใบสุดท้ายแล้ว โอ้โห วีวีอ่ะ รีเบคก้าอีกแล้วนะครับ ซ้ำเป็นตัวที่สอง ดวงผมอะไรกันครับเนี่ยวันนี้ มาครับ ใบแดงใบสุดท้ายลุ้นกันครับ คาตาคุริครับ สีเหลือง ใบที่สิบ แฟรงกี้นะครับ และใบที่สิบเอ็ดครับ ใบทองครับ ชอปเปอร์นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการสุ่มบาร์เทพฉลอง หก ปีนะครับ ของเกม One Piece Treasure Cruise นะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ